ถ้าไม่มีโรคระบาดเนี่ยเขามีตลาดอยู่แล้วกระทรวงพาณิชย์ท่านได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับมีผู้บริโภคมีร้านค้ามีกิจการโรงแรมมีงานเลี้ยงต่างมีต่างประเทศรับซื้อ วันนี้ทุกอย่างหยุดเกือบหมดเพราะนั้นนอกเหนือจากการทำงานอย่างหนักของกระทรวงพาณิชย์หน่วยงานเกี่ยวข้องสบตก็มาช่วยเติมเต็มตรงนี้จัดหาตลาดในมิติเชิงรุกนะครับเช่นโรงงานอุตสาหกรรมที่มีคนงานที่มี เจ้าหน้าที่ที่ต้องบริโภคทุกวันอยู่แล้วก็ขอการสนับสนุนในการที่จะ รับซื้อผลผลิตจากพี่น้องประชาชนและระบายออกไป นอกจากนั้นในการส่งไปยังนอกพื้นที่ เช่นในกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงสบตก็ประสานการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์ลดหย่อนค่าระวางเพราะในวันนี้ ริมฝั่งทะเลทั้งหมดและพื้นที่ตอนใน ผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับจาก โรคระบาดนี้ทำให้ไม่มีตลาดเราก็กำลังช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในประเด็นที่สองก็คือ คนไทยตกงาน <coughs> ก็คงจะคล้ายกันทั้งประเทศแต่ของเราในพื้นที่หนักพอสมควรเพราะว่าพี่น้องประชาชนข้ามแดนกลับมา จากมาเลเซีย ถึงวันนี้ประมาณเกือบ สองหมื่น นะครับที่เคยไปทำงานใน ในร้านอาหารในต้มยำกุ้งหรือภาคเกษตรถามว่าวันนี้เราช่วยอะไรบ้างกับพี่น้องประชาชน นะครับก็ดำเนินการหลากหลายรูปแบบช่วงเวลาที่ผ่านมา บางช่วงเวลาเราอาจจะสนับสนุนในการไปประกอบไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ ในภาคกลางบางแห่งขณะนี้กำลังประสานในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและใกล้เคียง ระยะสั้นอันที่สองคือดึงไปสู่การพัฒนาภาคเกษตร ในพื้นที่เช่นในพื้นที่แถวปัตตานีแถวยะริงเนี่ยก็มีโครงการในการส่งเสริม เลี้ยงปูทะเลขณะนี้ก็กำลังขับเคลื่อน ประมาณ หกตำบลแล้วก็เพิ่มอีกจำนวนหนึ่งเกือบสิบตำบล ใครที่กลับมาจากมาเลอยู่แนวชายฝั่ง ก็ดึงเข้ามาในเรื่องของ ส่งเสริมอาชีพนะครับในส่วนพื้นที่ตอนใน เราส่งเสริมเรื่องการปลูกไผ่เพื่อรองรับของโรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ได้ดึงเข้ามาสู่ในวงจรเหล่านี้ นอกจากนั้นในเรื่องของการทำเรื่องของค้าขายบ้างอะไรบ้างต่างๆก็ดึงคนเหล่านี้กลับเข้ามาโดยรวม เราได้ทำหน้าที่ในระหว่างนี้ในทุกๆมิติ จากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผลผลิตไม่มีที่ขาย คนไทยตกงานช่วยกันเสริมงานที่เราทำตามปกติคือพัฒนาคนพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาสังคมพัฒนาการให้บริการภาครัฐก็ทำเต็มที่ นะครับประชาชนเดือดร้อน แบบไหนอย่างไรเราไม่ทิ้งกันในฐานะที่เป็นศูนย์กลางในการประสานกับทุกหน่วยงานครับขอให้ท่านมั่นใจว่าเราไม่ทิ้งท่าน